สวัสดีนะครับวันนี้มาอยู่กับ Sci High So Bad วันนี้ก็จะมารีวิวสคริปต์ map อะไรนะ Lucky Block Battleground อ่าผมขอโทษนะครับทุกคนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนานสิบกว่าวันเลย มา อ่า เรามาดูสคริปต์กันเลยครับ กด Execute โอเค มา อ่า อันนี้ให้เรากด fuck off ปิดไปเลยนะครับ หรือให้เรากด copy link ก็ได้ครับ มันเป็นลิงก์ของ Discord มาเรามาดูฟังก์ชันแรกกัน อ่า Spawn Lucky Block ก็คือ อ่า Lucky Block อันสีเหลืองอะ อัน อ่า Spawn Diamond Lucky Block ก็เหมือนกับอันสีเหลืองนะครับ แต่มันจะเพิ่มความแรงมากกว่ากันครับ อ่า พวกสองอันนี้ก็เหมือนกันครับ เนี่ย Spawn Rainy Block แล้วก็ Spawn Galaxy เอ้ย Galaxy Block เอ้ยถูกแหละ โอเค ดูดิครับทุกคนเนี่ยเนี่ยดูดิผมได้ของมาเต็มเลยเห็นปะผมจะอ่าใช้นี้ไปบินเล่นดูคนในอ่า map นี้กันนะครับ ดูดูนั่นน่ะไอ้ใครวะถุงมือไอรอนแมนปะเออใช่ โอเค อ่านี่ก็คือสคริปต์คร่าวๆนะครับ มันก็ได้ของ น่าจะประมาณแบบ random ของทั้งหมดใน map นี้มั้งครับทุกคน น่าจะเป็นแบบปกติทั่วไปเลยครับ อ่า ส่วนฟังก์ชันนี้คืออะไรอะ อะไรวะ เอ่อ อันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ อ่า ใครรู้ก็ช่วยพิมพ์บอกในคอมเมนต์หน่อยก็ได้นะ อ่า ส่วน Auto Give Galaxy Box Gear อ๋อ อ่า มันจะประมาณว่าแบบยังไงอะ Random เปิดให้เองอย่างงี้มั้ง ถ้าในความเข้าใจของผมนะ อ่าส่วนของอื่นไม่รู้เป็นยังไง น่าจะประมาณนี้ครับทุกคน ส่วน Admin Script ก็คือแบบมันจะใช้อ่า Infinite Chain ก็คือมันเป็น command ในการใช้อะแบบยังไงอะ บินว่ายน้ำอย่างเงี้ย Spinner อย่างเงี้ยครับทุกคน ใช่ๆโอเค อ่า เดี๋ยวผมลองบินให้ดูนะครับเอาใหม่เอาใหม่โอเค F เฮ้ยอะไรวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ใหม่ดีกว่าทุกคน F Y P เอ้ยหนึ่งโอเค มาได้แล้ว โอเค เรามาลองบินกันนะครับ เนี่ยทุกคนก็ปกติทั่วไปเลยเนี่ย เรามาดูบินในคน อ่า บินดูคนใน map กันนะครับ เอคลิปนี้น่าจะไม่มีอะไรมาก เพราะว่ามันเป็นสคริปต์ อ่า ไงอะสคริปต์ไม่มีฟังก์ชันเยอะว่า map มันไม่ค่อยมีอะไร งั้นคลิปนี้ผมขอตัวลาเพียงแค่นี้นะครับทุกคน พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย